ก็สวัสดีครับมาต่อกันอีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่3นะครับ ต่อจากแปลงที่1นะครับ4ไร่นะครับแล้วก็แปลงที่2อีก5ไร่นะครับมาแปลงนี้เป็นนาดอนนะครับ อันนี้เป็นแปลง10ไร่นะครับ แปลงนี้ก็ ต้องอธิบายสั้นๆง่ายๆนะครับ อย่าโทษดินนะครับให้โทษน้ำ ความหมายถึง พูดแบบนี้ใช่ไหมครับทำไมผมถึงบอกว่าอย่าโทษดินให้โทษน้ำใช่ไหม คือข้าวมะลิเนี่ย เราจะปลูกในดินไหนก็ได้นะครับ ถ้าเรามีน้ำ นะครับปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญ ดินจะดีหรือไม่ดีถ้ามีน้ำยังไงมันก็ปลูกได้ นะครับ แต่ปัญหาคือน้ำไม่มีปลูกดินดีแค่ไหนก็ตาย นะครับ แล้วอีกเรื่องสำคัญก็ต่อเนื่องจากไอ้คลิปแรกที่ผมพูดว่า ข้าวเนี่ยถ้าเราทำ ข้าวให้มันหนา มันจะลดเรื่องหญ้าไปได้นะครับระดับหนึ่งเลยโดยบางทีถ้าหญ้ามันน้อยกว่าข้าวเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนเรื่องยาฆ่าหญ้าเลยด้วยซ้ำ นะครับแต่ข้ามขั้นตอนการฉีดยาฆ่าหญ้า โดดไปถึงเรื่องการใส่ปุ๋ยเลยแต่ถ้าฝนไม่ตกน้ำไม่มีก็เหมือนที่บอกอย่าโทษดิน ดินจะดีไม่ดีขอให้มีน้ำ นะครับเพราะถ้ามีน้ำ ดินจะดีเองนะครับ แล้วสิ่งต่อไปก็คือ ถ้าเราไม่มีน้ำเราก็ใส่ปุ๋ยไม่ได้ ซึ่งการใช้ปุ๋ยในการใส่มันต้องมีน้ำแล้วไม่มีน้ำปุ๋ยก็ไร้ค่านะครับ แต่สิ่งที่มันจะเข้ามาทดแทน การใส่ปุ๋ยทางดินได้ก็คือปุ๋ยทางใบแต่ปุ๋ยทางใบจะมีค่าหรือว่าไม่มีค่าก็ขึ้นอยู่ที่สภาพดินเห็นไหมครับ ความหมายขึ้นอยู่ที่สภาพดินคือถ้า ดินเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ของอินทรีย์วัตถุเนี่ย ข้าวมันจะเจริญเติบโตและไม่เหี่ยวไม่แดงเมื่อมันไม่เหี่ยวไม่แดงปั๊บเราจะเร่งประสิทธิภาพได้จากปุ๋ยทางใบกรดอะมิโน หรือว่าปุ๋ยเกล็ดทางใบได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับ ส่วนสิ่ง ที่อยากให้ทุกท่านระมัดระวังมากที่สุดในการทำนาดอนหรือว่านาที่ ไม่ใช้น้ำนะครับก็คือ ดินตรงที่มันมีพวกปวก นะครับดินปวกดินมีปวก ดินมีแมงกะชอนข้าวจะเป็นลักษณะหัวล้านนะครับเขาเรียกว่าดินหัวล้าน ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นต้องดันหน้าดินทิ้งอย่างเดียวครับไอ้ดินพวกอันนี้นะไม่ใช่ว่าดินไม่ดีดินดีดินมีความชื้น ดินเป็นดินออกปลูกอะไรขึ้นแต่มันมีพวกแมลงมีพวกศัตรูต่างๆเนี่ย ทำให้ข้าวมันขึ้นไม่ได้หรือบางจุดเป็นดินดอนดินปวกนะครับดินดอนดินปวกข้าวจะออกเหลืองแจ้นะครับออกเหลืองเลยเหลืองเหมือนงอกอะ ออกขาวๆเหลืองๆงอกเป็นเกาะเกาะเกาะอันนั้นเรียกเกิดจากสภาพดินปวกนะครับ ซึ่งเราแก้ด้วยการหว่านเกลือแต่ถ้าหว่านเกลือไปแล้วยังแก้ปัญหาไม่ได้วิธี ของผมง่ายนิดเดียวดันหน้าดินทิ้งนะครับเอาหน้าดินไปทำหัวคะนาก็ได้ นะครับหรือว่าดันหน้าดินไปลงที่ต่ำหรือที่ลุ่มที่มันมีน้ำอย่างเช่นดินตรงเนี้ยดินมันไม่ดีดินมันเสื่อมก็ดันเอาไปทำหัวคะนาหรือดันลงที่ต่ำไปเลยเพื่อแก้ปัญหาดินตรงเนี้ยข้าวจะได้ปลูกอะไรขึ้นครับ เหมือนเราสร้างพื้นฐานดินขึ้นมาใหม่เลย นะครับ เนี่ยลักษณะข้าวเริ่มแดงแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมนั่นแหละเป็นหลุมๆตรงเนี้ยเริ่มแดงแล้วเห็นไหมครับร่มไม้จะแดงก่อนนะครับเนี่ยลักษณะแดงๆอย่างเงี้ยถ้าใครมีน้ำเนี่ยหล่อเนี่ยสวยเลยครับ ก็คือ สภาพข้าวที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือสภาพข้าวที่มันต้องการน้ำแล้วนะครับต้องการที่จะให้เราหล่อน้ำแต่ถ้าไม่มีน้ำก็อย่างที่บอกอย่าโทษดินให้โทษน้ำ นะครับ และอย่าโทษปุ๋ย นะครับปุ๋ยจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับที่น้ำ นะครับอินทรีย์วัตถุจะดีไม่ดีมันก็แค่ยืดให้ข้าวเนี่ยมีความสมบูรณ์ของต้นของใบเพื่อรอฝนได้แค่นั้นนะครับไปเดี๋ยวไปดูแปลงที่4นะครับแปลงต่อไปเลยนะครับแปลงที่4อาจจะได้ความรู้ใหม่ๆเนาะแปลงที่4ไปกันเลยครับ ก็มาต่อนะครับอัปเดตนาแปลงที่4นะครับก็ต่อจากแปลงที่30ไร่นะครับแปลงนี้จำนวนพื้นที่นา25ไร่นะครับแปลงที่4นะครับ25ไร่แปลงที่ปลูก ต้นปีนะครับมันจะต่างจากอีแปลง ที่2กับที่3นะครับแปลงที่2กับที่3นี่มันปลูกปลายปีนะครับ ไอแปลงที่1เนี่ยแปลง4ไร่เราปลูกต้นปีนะครับแปลงนี้เราก็ปลูกต้นปีนะครับแต่เป็นการทำน้ำตมนะครับแปลงนี้เป็นที่ลุ่มนะครับเป็นที่ลุ่มแล้วก็ ปัญหา เราล้างแปลงเนื่องจากมันมีข้าวหางนะครับข้าวหางนะขอย้ำข้าวหางป่าที่มันชอบขึ้นมาพร้อมกับมะลิ นะครับไอ้ที่กอมันใหญ่ๆแบะๆนะครับเดี๋ยววันหลังเราจะไปถ่ายให้ดูมันจะมี ลักษณะเป็นแบบไหนเราสามารถเช็คได้ยังไงดูยังไงข้าวมะลิเนี่ยมันจะแตกกอเต็มที่ไม่เกิน 3-4 ต้นถ้าเราหว่านข้าวหนา เผอิญแถวบ้านผมชอบหว่านข้าวหนาเพราะว่าการหว่านข้าวหนาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค่าฉีดยาฆ่าหญ้าอย่างแปลงเนี้ย25 ไร่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยสักนิดเดียวแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรด้วยตอนเนี้ย เห็นไหมอย่างที่ผมบอกอะ เมื่อมันใกล้ๆจะเข้า1 สิงหาปั๊บเนี่ย ลักษณะข้าวเนี่ยเราจะมีอาการเหลืองนะครับเหลืองแจ้แคะกันต้นแบนออกเหลืองใบตั้งตรง ลักษณะดังกล่าวเนี่ยเป็นลักษณะที่เราควรจะฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ก่อนใส่ปุ๋ย เห็นไหมแต่ปัญหาที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ได้หรือว่าเราใส่ปุ๋ยไม่ได้เนี่ยมันก็เกิดเนื่องจาก ปัญหาน้ำที่ผมพูดไปจากคลิปเมื่อกี้เนี่ยว่า อย่าโทษดินให้โทษน้ำน้ำไม่มีเราแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยกับการทำมะลิเนี่ย นะครับแต่ปัญหาที่เราจะแก้ให้มันได้เลยเรื่อง หญ้าก่อนนะครับการที่เรารู้ว่ามันจะแล้งเนี่ยนะครับ เราควรจะหว่านข้าวให้หนา เพื่อข้าวที่หนาเนี่ยมันจะไปลดประชากรหญ้าลงได้และเมื่อข้าวหนา เราก็จะบ่นว่าข้าวไม่แตกกอไม่ต้นใหญ่ไม่อะไรต่างๆแต่คุณอย่าลืมนะครับว่า กว่าข้าวมันจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาได้เนี่ยมันต้องมีการตาย มันต้องมีการเสียมันต้องมีการเกิด การสูญเสียของต้นข้าวไปเรื่อยๆนะครับกว่ามันจะเข้าสู่สภาวะหน้าฝนเต็มตัวหรือว่าข้าวจะได้รับปุ๋ยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับมันก็บางแล้วนะครับแล้วข้าวเนี่ยมีเวลาแตกกาบแตกกอไปได้จนถึงปลายสิงหานู่นนะครับ ซึ่งถ้าเข้าฝนพอดีกันยาต้องเป็นฤดูฝนข้าวแตกกอได้ ถ้าเราควบคุมหญ้าได้แต่เผอิญที่เราทำข้าวมะลิไม่ได้กันจริงๆก็คือปัญหาเรื่องหญ้าครับ ช่วงแรกฝนมันแรงนะครับคุณทำอะไรไม่ได้แม้แต่ฉีดยาฆ่าหญ้าก็ฉีดไม่ได้นะครับฉีดได้แต่ยาคุมแห้งยาคุมเลนนะครับแล้วก็โดดข้ามมาเป็นการฉีดยาฆ่าหญ้าแต่มันต้องมีน้ำแล้วหลังจากเราฉีดยาฆ่าหญ้าเราจะใส่ปุ๋ยเพื่อเร่งต้นข้าวให้เติบโตแซงข้าวหรือว่ามีน้ำในการรวบ หลังจากเราฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยเราก็ไม่มีน้ำอีกปัญหามันก็เกิดอีก เนี่ยนะครับ ผมถึงได้บอกให้หว่านข้าวให้หนาแล้วปัญหามันจะน้อย นะครับเนี่ยอย่างนาผมทุกแปลงเนี่ยปัญหามันจะน้อยเรื่องหญ้า นะครับเพราะว่าเราแก้ปัญหาเรื่องหญ้าก่อนอันดับแรกที่เราคิดไว้เสมอว่าเราต้องหว่านข้าวให้หนานะเราต้องทำการกำจัดหญ้าให้จบนะแล้วข้าวเราต้องหนานะหลังจากนั้นจะแล้งหรือว่าไม่แล้งมีน้ำหรือว่าไม่มีน้ำผมไม่ได้โฟกัสไม่ได้สนใจขอให้ข้าวผมอยู่เต็มนา จะมันจะตายจะเดี้ยงจะอะไรเดี๋ยวรอให้มันไปแตกกอประมาณปลายเดือนสิงหาก็คือซึ่งเราอาจจะมีน้ำแล้ว หรือว่าฝนอาจจะตกเพื่อให้เราฉีดยาแล้วก็ใส่ปุ๋ยตามตูดได้เลย ไปเดี๋ยวไปดูแปลงต่อไปนะครับสรุปผมพาทุกท่านมาดูแล้วนะครับแปลงที่1นะครับ4ไร่แปลงที่2 5ไร่แปลงที่3 10ไร่แปลงที่4 25ไร่ เดี๋ยวไปดูแปลงที่5นะครับ เดี๋ยวไปดูแปลงที่5นะครับแปลงที่เราคาดนะครับว่ามันจะคุณจะได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราหว่านข้าวน้อยแล้วบางเกินไปนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็สวัสดีครับมาต่อกันแปลงที่5นะครับแปลงที่เรามาคาดนะครับถ้าทุกท่านยังจำได้ว่าแปลงนี้ที่ผมมาคาดนะครับแล้วก็หว่านข้าวเพียงแค่ไร่ละ25กิโลนะครับ8ไร่ใช้ข้าวจำนวน8ลูกลักษณะข้าวเนี่ย มันจะดูบางครับเมื่อมันบางปั๊บปัญหาที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือดูเหมือนมีข้าวนะครับแต่จริงๆหญ้าเยอะมากนะครับนี่นะครับลักษณะ มีทั้ง เขาเรียกอะไรอ่ะใบกว้างนะครับใบแคบเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับ เห็นไหมเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย หลังจากที่เราหว่านข้าวแล้วคาดกบวันนั้น การที่เราจะมาฉีดยาคุมแห้งก็ไม่มีเวลาที่จะมาฉีดเพราะอะไรเพราะว่าเรารับจ้างนะครับหนึ่งเรื่องสอง ฝนมันตกนะครับคาดเสร็จตกเลยนะครับ ปัญหาใหญ่ที่เราเจอมากที่สุดหลังจากเราคาดหรือปั่นกบ แห้งเนี่ย เราจะพยายามอย่าให้โดนฝนในขนาดที่เรา คาดหรือว่าปั่นแห้ง วันหนึ่งสองวันเพราะอะไรเพราะว่าหญ้าที่เราปั่นหรือว่าที่เราคาดเนี่ยมันยังไม่ทันได้ตายเลย เข้าใจอธิบายตรงนี้ไหมว่า อ๋อยังไม่ได้อธิบายเลย นาแปลงนี้ทั้งหมด8ไร่นะครับเป็นแปลงที่5นะครับแปลง8ไร่นะแปลงนี้จำต้นไปดูตรงนี้ไว้ครับแนวทิวตรงนี้จำไว้นะครับ8ไร่นะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่5แปลง8ไร่ อ่ะเดี๋ยวมาอธิบายต่อ ทุกท่านเข้าใจไหมครับที่เราไถแห้งนะครับไถเพื่ออะไรไถเพื่อตากหญ้ารอบที่1เพื่อหญ้าตาย หลังจากนั้นเมื่อหญ้าตายดินจะเริ่มมับจากฝนตกบ้างอะไรบ้างเสร็จแล้วเราก็มาหว่านนะครับหรือว่าหลังจากที่เราไถแล้วตากหญ้าให้ตายปั๊บเนี่ยมันจะมีหญ้าส่วนหนึ่งที่ขึ้นมาได้ถูกไหม หญ้าตรงที่ดินมันชุ่มหรือว่าดินละเอียดหรือว่าดินดีเกินไปเนี่ยหญ้าจะขึ้นมาได้ใช่ไหม เมื่อหญ้ามันขึ้นมาได้ปั๊บเนี่ย เราก็จะทำการหว่านข้าวแล้วก็ปั่นกบหาฤกษ์งามยามดีหว่านแล้วก็ปั่นกบหรือว่าคาดกบในขณะที่เราหว่านหรือว่าปั่นหรือว่าคาดกบเนี่ย ถ้าฝนมันทิ้งช่วงในขณะที่เราปั่น นะครับหรือคาดกบแห้งเนี่ยฝนทิ้งช่วงสัก 4-5 วันหรือ7วันเนี่ย หญ้าจะตายหมด เขาเรียกคาดหรือปั่นให้หญ้ามันตายอีกรอบหนึ่งมันจะกลายเป็นนาที่สะอาดโดยที่เราไม่จำเป็นต้องคุมหรือว่าฆ่าเลย แต่ถ้าเราไปปั่นไปคาดเสร็จแล้วปุ๊บยังไม่เกิน2วันเลยยาคุมก็ยังไม่ได้ฉีดนะครับคุมแห้งก็ยังไม่ได้ฉีดอะไรก็ยังไม่ได้ทำฝนตกตูมเลยหลังจากเราคาดแล้วปั่นเสร็จอย่าดีใจไปครับรีบคุมแห้งนะครับอย่าปล่อยให้เป็นแบบผมนะครับถึงมองว่าข้าวจะดีแต่หญ้าแพรกนี่เต็มนานะครับเนี่ยหญ้าแพรกนะครับเรียกหญ้าแพรกก็ไม่เป็นไรนะครับหญ้าแพรกก็เดี๋ยวเจอกันนะครับตอนนี้ ผมบอกคุณแล้วว่า ถ้ามันแล้งเนี่ยอย่าโทษดินให้โทษน้ำนะครับถ้าน้ำไม่มีคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรเลยฉีดยาฆ่าหญ้าก็ฉีดไม่ได้เพราะว่าอะไรดินแห้งนะครับดินแห้งฉีดยาฆ่าหญ้าไปก็ไม่ตาย ขนาดนี้เรามีหน้าที่นะครับ รอฝน ฝนตกมาน้ำมีทั่วนานะครับหรือว่าน้ำเฉาะแฉะทั่วนาเนี่ย เราถึงจะฉีดยาได้นะครับ เราฉีดยาแต่ในมุมมองของผมเนี่ยผมอยากจะให้พฤติกรรมทุกท่านทำแบบนี้นะครับก็คือ ทำไมผมถึงบอกว่า รอน้ำมีแล้วค่อยฉีดยาถ้าน้ำมันมาปุ๊บหรือว่าฝนมันตกมาน้ำเต็มนาหมดแล้วปั๊บเนี่ย เราก็จะทำการอะไรครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าหลังจากเราฉีดยาฆ่าหญ้าได้ 3-4 วันเนี่ยหญ้ามันก็จะเริ่มเฉาๆนิดๆแล้วในนาเราก็มีน้ำใช่ไหมจะเฉาะแฉะหรือน้ำเยอะเราก็หว่านปุ๋ยปูพรมเข้าไปเลย ไร่ละ10 โลนะครับเพื่อกระตุ้นข้าวที่มันโดนยาไปด้วยเนี่ยเพื่อฟื้นตัวไอ้หญ้าเนี่ยมันก็จะยุบย่อยเน่าลงไปถูกไหมครับ นี่คือเหตุผลที่ผมอยากให้ทำแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้เราต้องรอฝนนะครับใจเย็นๆนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูว่าแปลงที่5นะครับแปลง8ไร่ที่เรามาคาดกบก็ลักษณะภาพดังนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวก็มาดูอีกทีหนึ่งหลังจากเรารอฝนหรือว่าน้ำมีตอนนี้น้ำไม่มีก็อย่างที่บอกนะครับ เราต้องคาดคะเนไว้ว่าถ้ามันแล้ง คุณต้องหว่านข้าวให้หนา ถ้าไอ้คนมีน้ำไอ้คนสามารถควบคุมน้ำได้หรือว่ามีน้ำตลอดเวลาเดี๋ยวพาไปดูไอ้แปลงที่เรามีน้ำนะครับเราสามารถ หล่อน้ำและจัดการยังไงไปเดี๋ยวไปดูแปลงที่6ครับแปลงที่มันมีน้ำแล้วก็เพิ่งจะหว่านไปสดๆร้อนๆเลยปลายเดือนกรกฎาเนี่ยเพิ่งหว่านไปนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปสุดท้าย29ไร่ประมาณกลางเดือนสิงหาหรือ ต้นเดือนกันยายนเลยนะครับจะไปเริ่มหว่านกัน ปลายเดือนนะครับปลายเดือนสิงหาหรือต้นกันยาเลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันแปลงต่อไปนะครับ